ต่อยดายศเคลื่อนไหวแล้วโพสต์สั้นๆมีสะดุ้งก่อนปิดคดีน้องสาวแตงโมนิดา ต้องบอกว่าบีบหัวใจคนไทยทั้งประเทศเมื่อแตงโมนิดาเสียชีวิตหลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ครบรอบ2 เดือนแล้วโดยในงานของแตงโมนิดาที่ผ่านมาถูกจัดณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ซึ่งผู้คนก็หลั่งไหลมาร่วมแสดงความเสียใจอย่างคับคั่งในขณะที่ทางด้านของพี่ชายแตงโมนั้นได้เคลื่อนไหวร้องไห้ถึงเบิร์ดวันครบรอบน้องสาวเสียชีวิต2 เดือน โดยงานนี้ต่อยดายศก็ได้เดินทางไปที่ท่าน้ำพิบูลสงคราม และได้แชร์คลิปวิดีโอวันงานอาลัยแตงโม นิดาที่มีเบิร์ดอยู่ภายในงานรัวๆพร้อมกับอีโมจิรูปร้องไห้บอกเลยว่าบีบหัวใจสุดๆต้องบอกว่าล่าสุดต่อยดายศนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโพสต์สั้นๆมีสะดุ้งก่อนปิดคดีน้องสาวแตงโม นิดา โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความถึงข่าวปลอมที่กำลังแพร่สะพัดว่าไม่ว่าจริงหรือไม่จริง เราควรจะใช้ความคิดวิเคราะห์หรือศึกษาไตร่ตรองกันดีๆก่อนนะครับที่จะแชร์อะไรออกไปไม่สนับสนุนเฟค นิวส์ไม่ว่าจะเป็นข่าวของใคร อีกทั้งต่อยดายศนั้นก็ได้โพสต์ภาพหาดูยากน้องสาวแตงโมนิดาก่อนวันปิดคดีที่ไม่มีใครเคยเห็น โดยงานนี้ต่อยดายศก็ได้โพสต์ระบุข้อความอีโมจิรูปแตงโมและรูปหัวใจนั่นเอง